สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกันครั้งสุดท้ายนะคะ ในการทบทวนบทเรียนก่อนสอบนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนบทเรียน ในห้องเรียนออนไลน์กันนะคะ เรื่องเพลงระบำไก่นะคะ คุณครูก็จะออกสอบโดยเนื้อหาที่ออกสอบก็จะอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติเพลงระบำไก่ ว่าระบำไก่เป็นการแสดงอยู่ในละครเรื่องอะไรหรือตอนอะไรนะคะ ให้เด็กๆไปศึกษานะคะ ซึ่งระบำไก่ก็สามารถ แสดงได้สองรูปแบบนะคะ เป็นยังไงบ้างสองรูปแบบนี้ การแต่งกายเป็นยังไง แต่งกายเลียนแบบอะไร เครื่องดนตรีที่ใช้ คือเรียกว่าวงอะไร โอกาสที่ใช้แสดงใช้ได้กี่โอกาส อันนี้คุณครูจะให้ นักเรียนนะคะ ไปทบทวนในห้องเรียนออนไลน์นะคะ อ่า วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อร้องเพลงระบำไก่และก็ท่ารำเพลงระบำไก่กันนะคะ
สร้อยแสงแดงระกายคนเขียวลาย ระยับ ปีกสลับเป็นจะรงเหลื่อมลายยงหงสะบาด ขอกาชาติพระพริงสิงคริงงอน ไกลพัน ทัดคันเสียงเอาใจ เอื่อยอ่อนใจ สีลำยอง สองเท้าเทียมนพมาศปานชลุชาติทารนปูก็ใช้ ให้พี่ลงพี่ก็ลง แก่ไก่ ไก่แก้วใส บ่ มีกลัว อกหอกหัว องอาจ ทับพันตีปีกป้อง ร้ องเรือเฉยชาชาน
อ่าจบแล้วนะคะ เนื้อเพลงและท่ารำเพลงระบำไก่นะคะ อ่า คุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนกลับไปทบทวนในห้องเรียนออนไลน์นะคะ ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่สามเลยนะคะ เพราะว่าข้อสอบก็จะมีอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ทุกข้อเลย อาทิตย์หน้านะคะ เราจะสอบแล้ว คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ โชคดีในการสอบนะคะ ได้คะแนนเต็มกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ มีทบทวนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ